แรงเทขายอย่างหนักหน่วงที่กดราคาทองคำให้ร่วงดิ่งลงมาจากจุดสูงสุดประวัติการณ์กำลังทำให้หัวใจของนักลงทุนหลายคนเต้นไม่เป็นจังหวะแล้วใช่ไหมครับ วินาทีนี้คำถามที่ดังก้องอยู่ในหัวของทุกคนไม่ใช่เรื่องจะรวยแค่ไหน แต่มันคือความกลัวแบบสุดขีด กลัวว่างานเลี้ยงระดับโลกกำลังจะเลิกรา กลัวว่าตลาดกระทิงที่วิ่งบ้าคลั่งมาอย่างยาวนานกำลังจะจบชีวิตลง และที่น่ากลัวที่สุดคือ ความกังวลว่าเงินก้อนโตของคุณจะกลายเป็นเศษกระดาษ หากคุณตัดสินใจผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาที วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่คุณเห็นกราฟแดงเถือกบนหน้าจอ มันไม่ใช่แค่การพักตัวธรรมดา แต่มันกำลังซ่อนสัญญาณเตือนภัยระดับวิกฤต ที่คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มองข้ามไป การที่ราคาพุ่งชนเพดาน สี่ เก้าหกเจ็ด ดอลลาร์แล้วถูกตบกลับลงมาอย่างรุนแรง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของโชคชะตา แต่มันคือเกมจิตวิทยาการเงินที่รายใหญ่กำลังวางกับดักไว้อย่างแนบเนียนเพื่อกินรวบรายย่อย ผมขอเตือนด้วยความหวังดี หยุดทุกการตัดสินใจของคุณไว้ตรงนี้ก่อน ห้ามกดออเดอร์มั่วซั่วเด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่ได้ฟังความจริงในคลิปนี้ เพราะสิ่งที่เรากำลังจะผ่าตัดให้ดูแบบเจาะลึก คือแผนที่การเอาตัวรอดในสนามรบที่โหดร้ายที่สุด เราจะกระชากหน้ากากของ indicator ทุกตัวออกมาให้เห็นไส้ใน ว่าจุดไหนคือหลุมพรางมรณะ และจุดไหนคือโอกาสทองครั้งสุดท้ายในการช้อนซื้อเพื่อพลิกชีวิต ท่ามกลางความตื่นตระหนกของผู้คน จงตั้งสติให้มั่น และเตรียมตัวให้พร้อม เพราะข้อมูลลับในวันนี้ จะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะเป็นผู้ล่าหรือผู้ถูกล่าในสนามทองคำแห่งนี้ ก่อนที่เราจะกระโดดลงไปดูเส้นกราฟที่ยุ่งเหยิง ผมอยากชวนทุกคนถอยออกมาดูภาพกว้างระดับมหภาคกันก่อนครับ เพื่อจะได้เข้าใจถึงรากเหง้าของปัญหาว่าทำไมราคาทองคำที่วิ่งดุดันมาตลอด จู่ๆถึงได้เบรกหัวทิ่มแบบนี้ คำตอบที่ชัดเจนที่สุดของสถานการณ์ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้คือคำว่า ภาวะรอคอยหรือ Wait and See ครับ ต้องเข้าใจกลไกตลาดก่อนนะครับว่า ตลาดการเงินมักจะตอบสนองล่วงหน้าเสมอ ข่าวดีเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลง ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักในการดันราคาขึ้นมานั้น ได้ถูกตลาดดูดซับเข้าไปจนหมดเกลี้ยงแล้ว เปรียบเสมือนฟองน้ำที่อุ้มน้ำจนเต็มปรี่ ไม่สามารถรับข่าวดีเดิมๆเข้าไปได้อีกแล้ว ตอนนี้นักลงทุนทั่วโลกไม่ได้กลัวข่าวร้าย แต่พวกเขากำลังกลัวความไม่ชัดเจนต่างหากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อราคาวิ่งขึ้นมาชนแนวต้านที่ระดับ สี่ เก้า หก เจ็ด ดอลลาร์ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางคณิตศาสตร์ธรรมดา แต่มันคือกำแพงทางจิตวิทยาที่หนาแน่นมาก เป็นจุดที่กองทุนใหญ่และนักเก็งกำไรระยะสั้น ต่างจ้องมองกันตาเป็นมัน และพร้อมใจกันเทขายทำกำไรออกมาพร้อมๆกัน เพราะไม่มีปัจจัยใหม่ๆ มาสนับสนุนให้พวกเขากล้าถือต่อ ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่การประชุมของธนาคารกลางในรอบถัดไป ซึ่งจะเป็นเหมือนการเปิดไพ่ใบใหม่ ในช่วงสุญญากาศแบบนี้ แรงซื้อย่อมแผ่วลงตามธรรมชาติ ในขณะที่แรงขายเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น มันคือภาวะสมดุลแห่งความกลัว และความลบที่กำลังสู้กันอยู่ ดังนั้น การที่ราคาหยุดวิ่งและย่อตัวลงมา จึงไม่ใช่เรื่องของพื้นฐานที่พังทลาย แต่เป็นเพียงอาการเหนื่อยล้าของตลาดที่ต้องการพักหายใจ เพื่อสะสมพลังงานรอบใหม่ก่อนที่จะเลือกทางเดินต่อไปครับ เมื่อเราซูมเข้ามาดูที่สัญญาณทางเทคนิค มันเหมือนกับการที่เราเปิดฝากระโปรงรถเพื่อเช็คสภาพเครื่องยนต์อย่างละเอียดครับ สิ่งที่ indicator กำลังบอกเราในตอนนี้ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและต้องตีความให้ลึกซึ้งกว่าแค่การดูตัวเลข เริ่มต้นที่ดัชนีวัดความแข็งแกร่งสัมพัทธ์ หรือ อาร์ เอส ไอ ค่าปัจจุบันที่ระดับ หกสิบหก มันสื่อสารกับเราอย่างตรงไปตรงมาว่า ฝั่งซื้อยังคงกุมความได้เปรียบอยู่ ตลาดยังอยู่ในโซนขาขึ้นที่แข็งแกร่ง ไม่ได้เข้าสู่ภาวะการขายมากเกินไปหรือ oversold แต่อย่างใด แต่นั่นเป็นเพียงครึ่งเดียวของความจริงครับ ความจริงอีกครึ่งหนึ่งซ่อนอยู่ที่ เอ็ม เอ ซี ดี ซึ่งเปรียบเสมือนมาตรวัดโมเมนตัมหรือแรงส่งของกราฟ ถึงแม้เส้นสัญญาณหลักจะยังยืนอยู่ในแดนบวกได้ แต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสคือแท่งฮิสโตแกรม หรือแท่งพลังงานที่เริ่มหดสั้นลงเรื่อยๆ อย่างมีนัยสำคัญ ภาพนี้ผมอยากให้ทุกคนจินตนาการตามนะครับ มันเหมือนกับเรากำลังขับรถขึ้นภูเขาที่สูงชัน รถยังคงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและไต่ระดับความสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆ แต่เท้าของคนขับเริ่มถอนออกจากคันเร่งแล้ว รถกำลังวิ่งขึ้นไปด้วยแรงเฉื่อยที่เหลืออยู่เท่านั้น ไม่ได้มีแรงส่งใหม่ๆ อัดฉีดเข้ามาเพิ่ม ภาวะที่ราคาพยายามจะขึ้นต่อ แต่แรงขับเคลื่อนภายในเริ่มแผ่วลงแบบนี้ ในทางเทคนิคเราเรียกว่า สัญญาณเตือนภัยล่วงหน้า มันบอกเราว่าการไล่ราคาในช่วงนี้เหมือนการวิ่งแข่งกับคนที่กำลังหมดแรง ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากที่จะสะดุดขาตัวเองล้มลงได้ทุกเมื่อครับ ความลังเลของตลาดที่สะท้อนผ่าน เอ็ม เอ ซี ดี นั้น ได้รับการยืนยันความชัดเจนอีกครั้งด้วย indicator ตัว สุดท้ายที่ผมอยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษ นั่นคือ Stochastic Oscillator ครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี คือเครื่องยนต์หลัก Stochastic ก็เปรียบเสมือนถังไนโตรเจนสำหรับเร่งความเร็วในระยะสั้น สิ่งที่เราเห็นบนหน้าจอตอนนี้คือ เส้นสัญญาณของ Stochastic ได้ดิ่งลงมาและตัดกันลงอย่างชัดเจน จากที่เคยอยู่ในโซนสูงเสียดฟ้า ตอนนี้มันร่วงลงมาอยู่ในระดับต่ำ นี่คือสัญญาณทางเทคนิคที่ตะโกนบอกเราว่า พลังงานสำหรับการสปรินต์หรือการวิ่งระยะสั้นได้หมดลงแล้วครับ การที่ Stochastic ลงมาพักตัวในโซนต่ำแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าราคาทองคำจะต้องพังทลายลงไปจนกู่ไม่กลับนะครับ แต่มันคือกระบวนการธรรมชาติของตลาดขาขึ้นที่ดี ตลาดจำเป็นต้องมีการพักตัวเพื่อ ระบายของ หรือลดความร้อนแรงลงบ้าง เปรียบเสมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือที่ใช้งานมาทั้งวันจนหมด มันจำเป็นต้องถูกเสียบชาร์จไฟใหม่เพื่อให้กลับมามีพลังอีกครั้ง ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาของการชาร์จพลังงาน การที่กราฟย่อตัวลงมาคือ การดึงดูดผู้เล่นหน้าใหม่ที่ตกรถในรอบที่แล้ว ให้กล้ากระโดดเข้ามาซื้ออีกครั้ง ดังนั้นการเห็นสัญญาณแบบนี้ แทนที่จะตื่นตระหนก เราควรมองว่านี่คือโอกาสที่ตลาดกำลังจัดระเบียบตัวเองใหม่ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเคลื่อนที่ครั้งสำคัญในรอบถัดไปครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าตลาดกำลังอยู่ในช่วงพักตัวเพื่อชาร์จพลัง กลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนที่ชาญฉลาดในเวลานี้ ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามราคาอย่างบ้าคลั่ง แต่คือศิลปะแห่งการรอคอย หรือที่เราเรียกว่ากลยุทธ์ Buy on Dip ครับ แผน A คือแผนหลักที่เราจะใช้รับมือกับสถานการณ์นี้ แนวคิดสำคัญคือการเปลี่ยนบทบาทจากผู้ไล่ล่าให้กลายเป็น นายพรานที่ซุ่มรอเหยื่ออยู่ในจุดที่ได้เปรียบที่สุด โดยพื้นที่สังหาร หรือโซนที่เราจะกางตาข่ายรอรับของถูกนั้น ผมได้คำนวณจากปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นในอดีต และพบว่ามีแนวรับสำคัญ สอง จุดที่แข็งแกร่งดังหินผา จุดแรกคือบริเวณ สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ดอลลาร์ นี่คือด่านหน้าที่สำคัญทางจิตวิทยา หากราคาย่อตัวลงมาแตะบริเวณนี้ มักจะมีแรงซื้อสวนกลับเข้ามาเสมอ และถ้าหากตลาดยังใจร้ายทุบราคาลงมาอีก เรายังมีปราการด่านสุดท้ายที่แข็งแกร่งมารออยู่ที่ สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ ดอลลาร์ การเข้าซื้อใน สอง โซนนี้เปรียบเสมือนการซื้อสินค้าคุณภาพดี ในช่วงลดราคา ซึ่งต้องใช้ความกล้าหาญทางจิตใจอย่างมากนะครับ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว เมื่อกราฟแดงลงมาคนส่วนใหญ่ มักจะกลัวจนไม่กล้าขยับ แต่หน้าที่ของเราคือ ต้องสวนกระแสความกลัวนั้นด้วยแผนการที่รัดกุม เมื่อได้ของมาแล้ว เป้าหมายในการทำกำไรระยะสั้นจุดแรกของเราคือการกลับไปทดสอบยอดเดิมที สี่เก้าหก ห้า ดอลลาร์ และหากตลาดมีแรงส่งมากพอ เป้าหมายถัดไปจะอยู่ที่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ดอลลาร์ครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่าจุดเข้าและจุดออก คือ วินัยในการรักษาเงินต้น กฎเหล็กของแผน A นี้คือ เราจะต้องตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ไว้ที่ สี่แปดสามห้า ดอลลาร์อย่างเคร่งครัด ถ้าหากราคาหลุดระดับนี้ลงไป เราต้องยอมรับความจริงและถอยออกมาทันที ห้ามดื้อดึงเด็ดขาด เพราะนั่นหมายความว่าโครงสร้างขาขึ้นในระยะสั้นได้พังทลายลงแล้ว และการถือต่ออาจนำมาซึ่งความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ แม้ว่าการรอซื้อเมื่อย่อตัวจะเป็นแผนที่ปลอดภัยที่สุด แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในโลกการลงทุน ตลาดมักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เสมอ บางครั้งแรงซื้ออาจมหาศาลจนราคาวิ่งทะลุแนวต้านไปเลยโดยไม่รอให้เราได้ช้อนซื้อ สำหรับสถานการณ์แบบนี้ เราจึงต้องมีแผน B หรือกลยุทธ์ Follow Buy เตรียมสำรองไว้ครับ แต่อยากจะเตือนตัวโตๆไว้ตรงนี้เลยว่า กลยุทธ์นี้มีความเสี่ยงสูงกว่ามาก และมีกับดักมรณะที่เรียกว่า false breakout หรือการเบรกหลอกรอเล่นงานมือใหม่ที่ไม่ระวังตัวอยู่เสมอ บ่อยครั้งที่เราเห็นราคาพุ่งทะลุแนวต้านไปเหมือนจะไปต่อ แต่สุดท้ายกลับทิ้งไส้เทียนยาวแล้วทุบกลับลงมาที่เดิม ทำให้คนที่รีบกระโดดเข้าใส่ต้องติดดอยในทันที ดังนั้น เงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้เราเปิดใช้งานแผน B นี้ได้ คือความใจเย็นที่ต้องรอให้แท่งเทียนปิดยืนเหนือระดับ สี่ เก้า เจ็ด ห้า ดอลลาร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ต้องเป็นการปิดเต็มแท่ง เพื่อยืนยันว่า แรงซื้อนี้เป็นของจริง ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรชั่ววูบเมื่อเงื่อนไขครบถ้วน เราถึงจะเข้าซื้อตามน้ำ โดยมีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นที่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ และ ห้าศูนย์สี่ห้า ดอลลาร์ตามลำดับ โดยจุดหนีตายสำหรับแผนนี้จะสั้นและกระชับกว่าแผนแรก คืออยู่ที่ สี่ เก้า สี่ ห้า ดอลลาร์ ถ้าหลุดตรงนี้ต้องทิ้งทันที จำไว้นะครับว่าสำหรับแผนนี้ ความเร็วและวินัยคือหัวใจสำคัญ ห้ามลังเลเด็ดขาดเมื่อผิดทางครับ ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้ เราพูดถึงกลยุทธ์การเก็งกำไรระยะสั้นที่ต้องอาศัยความไวและการจับจังหวะเป็นหลัก แต่ผมอยากจะขอคั่นเวลาสักนิด เพื่อพูดคุยกับนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่ง นั่นคือกลุ่มที่ถือทองคำเพื่อเป็นหลักประกันของชีวิตในระยะยาว ห้า ปี สิบ ปี หรือคนที่เก็บออมไว้ให้ลูกหลานครับ สำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มนี้ ผมขอบอกเลยว่า กราฟสีแดงที่เห็นในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องตื่นตระหนกแม้แต่น้อย แต่มันคือเสียงกระซิบจากตลาดที่กำลังบอกข่าวดีกับคุณครับ การพักฐานของราคาในระยะสั้น เปรียบเสมือนคลื่นลมบนผิวน้ำที่อาจจะดูน่ากลัว แต่กระแสน้ำลึกข้างใต้นั้น ทิศทางหลักของทองคำยังคงไหลไปในทิศทางขาขึ้นอย่างมั่นคง ปัจจัยพื้นฐานระดับโลกไม่ว่าจะเป็นหนี้สาธารณะที่พุ่งสูง หรือความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ยังคงเป็นลมใต้ปีกที่คอยพยุงราคาทองคำในระยะยาว ดังนั้นสำหรับนักลงทุนระยะยาว การย่อตัวลงมาที่โซน สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ สี่แปดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์นี้ ไม่ใช่สัญญาณให้ขายหนีตาย แต่มันคือโอกาสทองในการทยอยสะสมเพิ่ม เพื่อเฉลี่ยต้นทุนให้ต่ำลง จงจำไว้เสมอครับว่า อย่าเอาอารมณ์ความผันผวนรายวัน มาตัดสินอนาคตการลงทุนระยะยาวของคุณครับ จากตลาดโลกที่ร้อนแรง เราบินกลับมาโฟกัสที่สนามหลังบ้านเรากันบ้างครับสำหรับนักลงทุนทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า เปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย สมการความมั่งคั่งของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาทองโลกเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีตัวแปรมหาอำนาจอีกตัวหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาด นั่นคือค่าเงินบาท ครับ ปัจจุบันที่อัตราแลกเปลี่ยนเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสอง บาทต่อดอลลาร์ นี่คือตัวคูณสำคัญที่จะกำหนดกลยุทธ์การเข้าออกออเดอร์ของเรา เมื่อเรานำกราฟราคาทองคำโลกมาคำนวณร่วมกับค่าเงินบาทแล้ว แผนการเทรดสำหรับทองคำไทยจะออกมาเป็นตัวเลขที่ชัดเจนดังนี้ครับ สำหรับแผน A หรือการรอช้อนซื้อเมื่อย่อตัว โซนแนวรับที่เราจะวางเงินเดิมพันนั้น คือบริเวณ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ บาท และแนวรับถัดไปที่ เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ บาท การเข้าซื้อในโซนนี้เป็นการเล่นรอบที่ปลอดภัยที่สุด โดยมีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นจุดแรกที่ เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ บาท และถ้าตลาดไปต่อได้สวยๆ ก็มองไปที่ เจ็ด สี่ ศูนย์ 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 บาทได้เลย แต่กฎเหล็กที่ต้องจำให้ขึ้นใจคือ หากราคาหลุด เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ บาทลงไป ต้องยอมมอบตัว และตัดขาดทุนทันทีเพื่อรักษาเงินทุนก้อนใหญ่ไว้ ส่วน แผน B สำหรับสายสิ่งที่ไม่อยากตกรถ หากเห็นราคาทองคำไทยพุ่งทะลุและยืนเหนือ เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ บาทได้อย่างแข็งแกร่ง นี่คือสัญญาณให้ Follow Buy ตามน้ำไปได้เลย โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ เจ็ด สี่ ศูนย์ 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 และ เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ บาท โดยมีจุด cut loss ที่สั้นกระชับอยู่ที่ เจ็ด สาม ศูนย์ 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 บาทครับ ผมอยากฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่งสำหรับคนที่ถือทองคำแท่งจริง ด้วยส่วนต่างราคาซื้อขาย และค่าบล็อกของร้านทอง การเข้าออกบ่อยเกินไปอาจจะไม่คุ้มค่าเหมือนการเทรดออนไลน์ ดังนั้นขอให้เน้นที่แผน A เป็นหลัก ใจเย็นๆ รอให้ราคาเข้ามาในโซนได้เปรียบจริงๆ แล้วค่อยลงมือ จะทำให้พอร์ตของคุณเติบโตได้อย่างยั่งยืนกว่าครับ บทเรียนราคาแพงที่สุดในโลก การลงทุนไม่ใช่การตกรถครับ แต่คือการกระโดดขึ้นรถผิดคันด้วยความรีบร้อน วันนี้เราได้เห็นภาพชัดเจนแล้วว่า ภายใต้กราฟที่ดูนิ่งสงบ คลื่นใต้น้ำกำลังก่อตัวรอวันปะทุในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ ผมคาดการณ์ว่าตลาดจะเลือกทิศทางที่ชัดเจนรุนแรงกว่านี้มาก หลังจากที่ธนาคารกลางต่างๆ เริ่มมีความเคลื่อนไหว ดังนั้น แผนที่เราวางไว้ในวันนี้จะเป็นกรอบป้องกันพอร์ตของคุณได้ดีที่สุดครับ ผมอยากชวนคุยตรงนี้ครับ จากแผนการทั้งหมดที่เราวิเคราะห์กันมา คุณอยู่ทีมไหนครับ ทีม A ที่ใจเย็นรอช้อนของถูก หรือทีม B สายสิ่งที่พร้อมลุยทันทีที่เบรกแนวต้าน หรือใครเคยมีประสบการณ์เจ็บปวดจากการไล่ราคาตอนตลาดพักตัวบ้าง ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์และแผนการของคุณไว้ด้านล่างหน่อยนะครับ เพราะทุกคอมเมนต์คือ กรณีศึกษาที่มีค่าสำหรับเพื่อนนักลงทุนทุกคน และถ้าคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ที่เจาะลึกและตรงจุดแบบนี้ในครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วทันต่อสถานการณ์ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนของคุณได้ตื่นรู้ไปพร้อมกันด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีสติในการลงทุนครับ สวัสดีครับ